น้องมาชมการรดน้ำมะเขือเทศช่วงเช้าๆนี่ครับพี่น้องริมแม่น้ำโขงนะครับแสงแดดออกดีขนาดเพิ่นมันมาแต่ฝั่งพุ่นเนาะครับมื้อนี้ พามาเบิ่ง นั่น น้ำมะเขือเทศครับพี่น้องอยู่ข้างบนนะครับเนาะผมจะย่างลงไปข้างล่าง ย่างลงไปเรื่อยๆให้พี่น้องได้เบิ่งไปนำกันครับภาพอาจจะบ่นิ่งนะครับเนาะอันนี้คือมะเขือเทศผมครับ ผมมัดฟางนะ ผมก็สิเอา อ่ายอดเพิ่นขึ้นมาจากนี้ครับพี่น้องเห็นบ่ครับนี่ใช้มือเดียวอาจจะลำบากจักหน่อยนะครับพี่น้อง ขึ้นในกลางจังซี่ครับพี่น้อง ขึ้นยอดเพิ่นจะขึ้นมาในลักษณะนี้ครับพี่น้องเห็นบ่นี่เอาเข้ามาใส่กลาง ในบริเวณแห่งนี้ครับพี่น้องเห็นบ่นี่ แบบนี้เนาะครับพี่น้องทำมือเดียวมันเลยยากจักหน่อยครับที่จริงใช้สองมือจะง่ายเนาะครับพี่น้องเนาะ การมัด ฟางมะเขือเทศจะเป็นในลักษณะนี้แหละครับนี่เห็นบ่ครับ ฟางนี่ก็งามนะครับพี่น้องเห็นบ่นี่มะเขือของผมนี่ สุกนำก็มีแหละครับพี่น้องเห็นบ่นี่ เริ่มจะสุก เริ่มมีผลผลิตแล้วครับพี่น้องเห็นบ่ครับ อืมเห็นบ่ครับ สวยงามนะครับช่วงเช้าๆนี่พาพี่น้องย่างไปเบิ่งนำกันครับพี่น้อง อืม เอาภาพบรรยายเนาะครับพี่น้องเนาะ ลูกออกหมากออกสวยดีเลยครับพี่น้องเห็นบ่ครับ ช่วงเช้าๆนี่ครับพี่น้องเอ้ยจะได้รับแสงแดดจังซี่แหละครับพี่น้องเอ้ย ถ้าได้รับแสงแดดจังซี่แล้วเพิ่นก็ อ่าผลผลิตจะได้ออกดีเด้ครับพี่น้องเอ้ยเพราะว่าผมตกแต่งกิ่งใบเด้ครับพี่น้อง ตกแต่งกิ่งใบแล้วจะได้เป็นลักษณะนี้ครับพี่น้อง จะสวยงามมัดฟางไว้ครับพี่น้องดึงไว้เนาะครับเนาะเพราะว่าบ่ให้เพิ่นล้มได้ครับพี่น้องเอ้ยบ่ให้เพิ่นเอ็ดไปเอ็ดมาครับพี่น้องเห็นบ่สังเกตเบิ่งลูกหมากเพิ่นครับพี่น้อง ถ้าเราเบิ่งดีๆนะลูกและผลเพิ่นหมากเพิ่นจะออกเยอะขนาดใดครับพี่น้อง สังเกตได้เนาะครับ เห็นบ่ครับ ฝั่งนั้นก็คือกันได้ครับพี่น้องแถบนั้น สุกเบิดครับพี่น้องบักเขือของผมครับพี่น้องเอ้ย เริ่มจะเขาเรียกว่า เริ่มมีผลผลิตออกมาแล้วครับพี่น้องเอ้ย ได้โดยที่ อ่าเราทำไปเรื่อยๆเนาะครับเนาะการทำเกษตรกรนี่บ่มีหยังหลายเนาะครับเนาะเพียงแต่ว่าเอาใจใส่จักหน่อยครับพี่น้องเอ้ย เรียนรู้ไปกับธรรมชาติเนาะครับเนาะว่าเพิ่นมักแบบใด แต่ว่าส่วนมากนี่เพิ่นจะบ่ ให้ต้องตัดใบออกเนาะครับเนาะเพราะว่ามะเขือเทศนี่เพิ่นจะออกทั้งหมากทั้งผลเด้อครับพี่น้องเอ้ย บ่คืออัน อ่า ผลทางอื่นเนาะครับพี่น้องเนาะ เพราะว่า มะเขือเทศเพิ่นจะออกหมากทั้งผลเราก็ต้องบัดตัดใบมันออกครับตกแต่งกิ่งใบเพิ่นออกจังซี่ครับพี่น้องผมจะมัดฟางแนบขึ้นไปจังซี่ครับพี่น้องเห็นบ่นี่ๆๆ เอาเอายอดเพิ่นขึ้นไปในลักษณะนี้ครับพี่น้องเห็นบ่นี่ลักษณะนี้ถ้ามันสูงแล้ว เราก็จับขึ้นไปเนาะครับเนาะนี่ เห็นบ่นี่ เห็นบ่ครับพี่น้องจับขึ้นมาจังซี่ น้ำพิลึกเป็นสี่ครับพี่น้องเห็นบ่ สู้ขึ้นไปตามที่ผมมัดฟางขึ้นไปข้างบนตัวนี้ครับถ้าเพิ่นสูงขึ้นอีกแล้วเราก็แนบใส่นี่ครับพี่น้องเห็นบ่ ทำใบแบบนี้ครับพี่น้อง ทำลงเฮ็ดเรียบร้อยแล้วผมจังสิมา เอาขึ้นเนาะครับเนาะเพราะว่าช่วงนี้เพิ่นก็อ่าชั้นสองขึ้นมาใกล้จะถึงชั้นสามแล้วครับพี่น้องเห็นบ่ในลักษณะนี้ เห็นบ่ครับนี่ เห็นบ่ครับ ผมอ่ามือเดียวผมเลยบ่ได้ทำให้พี่น้องได้เบิ่งมือหนึ่งจับกล้องเนาะครับพี่น้องเนาะถ้าว่าอ่าสองมือผมจะทำให้พี่น้องได้เบิ่งเพราะว่าการมัดเอาเอาแนบขึ้นจังซี่ครับพี่น้องเห็นบ่นี่ เห็นบ่เพิ่นจะขึ้นมาเลยครับพี่น้องเห็นบ่นี่ นี่นี่เห็นบ่ครับนี่ เพิ่นจะแนบเพิ่นจะขึ้นมาเลยครับพี่น้องต้นเพิ่นนะเพิ่นสิบ่ล้มเด้ครับพี่น้องเอ้ยนี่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  เห็นบ่ครับผมแนบขึ้นมาจังซี่ เห็นบ่ครับนี่แนบขึ้นมาจังซี่ให้เบิ่งใกล้ๆครับพี่น้อง เฮ็ดแบบนี้ครับทำไปแบบนี้เพิ่นก็งามนะครับพี่น้องขึ้นมาบัดนี้ เห็นบ่ครับพี่น้อง เป็นในลักษณะนี้เนาะครับเนาะขอขอบคุณหลายๆพี่น้องที่เข้ามารับชมนะครับเนาะ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ